อยากไปแล้ว
แม่กุ้งอีกตัวหนึ่งไปเลยหมดแล้วหมดแล้วไปเลยลูก กินให้แม่ตัวหนึ่งหมดแล้วแม่ไปแม่
กินกุ้งตัวนึง
แม่เรียกเขามาเช็คบิลเลย อ้าวก็หนูอยากไปเร็วหนูก็กินกุ้งให้แม่ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่จะได้เรียกเขามาเช็คบิล
เอาไหม
วีจิข้าวทุกอย่างอาหารทุกอย่างนะลูกอยากกินทิ้งกินขว้างเชื่อแม่ ตัวสุดท้ายเอง
อ๋อดูนี่แล้ว จิ ตัวอีกตัวนึง
ตัวเดียวเองลูก
ตัวเดียว
เราจะได้ไปกันนี่แม่ยังกินปลาให้หมดเลยดู
เอาก็หมดแล้วเนี่ย
ดิแม่ยังกินปลาให้หมดเลยลูก
หมดเลย
แต่แม่เรียกเขาเช็คบิลเลยคนสวย
เอาแล้วคนเก่ง
เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายเงินค่าของเล่นอีกนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวแม่ซื้อขนมอ่ะตอนกลับเราจะได้ไปร้านขนมกัน เอาว่าขนมอ่ะ
นะ
เอาไหมคะตอนกลับจะได้ไม่ต้องรีบ
ไม่ให้เราขนมจากคนเดียวไม่ใช่
นี่ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ อ่า
วีจิ วีจิ วีจิ
แปลกมาก
วีจิแสบนะทุกคนเห็นไหม อะไรนะคะ ข้าวติดผมเหรอคะ
ใช่ใช่ไหมข้าวติดผ
ไหนอ่ะ
ม ข้าวติดผมเดี๋ยวหนูเอาออกให้ ข้าวติดผมอยู่นู่นเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ นี่นี่นี่ นี่
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากค่ะข้าวติดผมอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะลูก กุ้งตัว
อ่า
ตัวเดียวลูก เราจะได้เช็คบิลเลย เช็คบิลเลย
แล้วทำไมพี่เห็นข้าวติดผมแม่ด้วยเนี่ยเละขนาดเนี้ย
โอ้ ใช่ทำไมหนูไม่เห็นนะพี่เขาเห็นน่ะเขาน่ารักไหมเรากลัวแม่จะไม่สวยพี่ๆเขาเป็นพลังบวกเขาน่ารักมากเลย
ไหนอ่ะ
ตัวเดียว เดี๋ยวแม่เรียกละ ถ้าหนูอยากไปเร็วแม่
แม่เดี๋ยวหนูทาลิปให้นะ
ไม่หนูอยากไปเร็วกุ้งตัวสุดท้าย กุ้งตัว ค่ะ เดี๋ยวไม่สวย
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะ
เออ
พี่ยังเหลือชากาแฟในเซฟอยู่แก้วหนึ่ง
ก็ได้ค่ะเอาอีกแก้วหนึ่ง
กาแฟเย็นหรือว่าชาไทยคะ
พี่อ้อยเอาไหมกาแฟ เอากาแฟอะไรคะเย็น เอาเย็นค่ะ กุ้งตัวหนึ่งค่ะ ถ้ากุ้งตัวแม่ยกมือเรียกเลยเช็คบิลแม่จะพูดให้หนูฟังเลยว่าเช็คบิล เนี่ยข้าวก็เสียดายถ้าเป็นแม่แม่กินหมดนี่แม่พยายามจะกินอันนี้ให้หมดเห็นไหมคะ พี่อ้อย
พรุ่งนี้ตลอดเลย พรุ่งนี้ตลอดเลย
จะไปไหมคะ ตัวเดียวเองสุดท้ายแล้วนี่อ่ะหนูกินอันนี้แม่กินอันนี้เมื่อกี้แม่ก็กินกุ้งให้ตัวหนึ่งนี่แม่กินช่วยอีกนะเนี่ย พร้อมไหมคะ
เอาไหม
แม่จะได้ยกมือเรียกเขาเช็คบิลค่ะ ไม่ค่ะ
ผมช่วยยอ
นี่ช่วยกันลูก
ช่วยกับแม่เขาช่วยแล้วเนี่ยมาเขาป้อน เราช่วยครึ่งหนึ่งก็ได้อะ
เออ
เราช่วยครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่งกับพี่อ้อยเก่งมาก เยี่ยม
ไม่กี่ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็กิน
เก่งมากเลยอ่ะ อ่ะ
เยี่ยม
เดี๋ยวแม่ เช็คบิลค่ะ
มีสมาชิกไหมคะ
ไม่มีค่ะลูก
สนใจสมัครไหม
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะเห็นไหม ตกลงตามที่เราคุยกันทุกอย่างเห็นไหมหนูกินปุ๊บแม่ยกมือเลยเรียกเช็คบิล
เก่ง
เก่งที่สุดลูก
สุดยอด
กาแฟเย็นในเซ็ต
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้
เก็บจานว่างได้เลยไหม
ได้เลยค่ะลูก
เก่งมาก
เก่งที่สุดเลยอ่ะเห็นไหม
อะไรไม่รู้มันน่ารักเนาะ
อุ๊ยพุดดิ้ง
ไม่ใช่เอากินครึ่ง
อีกคำหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไหนบอกว่าพี่อ้อย
นี่
นี่ไงมันยังไม่ครึ่งมันยังไม่ครึ่งอีกคำหนึ่ง
คนละครึ่งค่ะมันยังไม่ครึ่งเลยค่ะลูก มันยังไม่ครึ่งค่ะลูก
แบคทีเรียนะคะ ลด
แต่ตรงเนี้ยทำเนี้ยไปเลยครึ่งเลย เออ สุดยอด
เก่งมาก เรื่องจบเก่งที่สุดนะชักมือ เอาไปเล่นเลยลูกไป ไปเลยค่ะ ไปนะ ได้ค่ะสแกนจ่ายนะคะ
ค่ะยอดอยู่ที่ 2,194 บาทสแกน
ค่ะ ได้ค่ะ
เมื่อกี้ขอแม่ซื้อกระติกน้ำใหม่ๆได้ไหมใบเก่าพังหมดแล้ว
ได้ค่ะ
ไปดูนะ
เดี๋ยวไปซื้อนี่พุดดิ้งอุ๊ยอุ๊ยเขาให้แม่ใช่ไหมแม่เอานะ อร่อยมาก
ลองชิมของแม่ดูลองดูลองดู ลองดูลูก สีสันมันน่ารักอ่ะ
วิจิ สุดยอดมาก คำหนึ่ง
ให้แม่จ๋า
ลองดูซิเท่าไหร่คะ ลองดูซิเช็คดีคะเท่าไหร่
ค่ะทำไมพี่อ้อยทำไมไม่เกี่ยวกับพี่อ้อย
เท่าไหร่อ่ะ
นะลองดูซิคะ
อืม
เอา ลองดูสิคะเท่าไหร่ ไป
500
เยอะกว่านั้นค่ะ
900
เยอะกว่านั้นค่ะ
หลักพันค่ะวีหลักพันหลัก
หลักพันค่ะ
เลขอะไร
9,000
ไม่หลักพันดูก่อนว่าเลขอะไร
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เลขอะไรคะเลขข้างหน้าเลขอะไรคะ
0
ไม่ข้างหน้าเลยค่ะดูดีๆ เลขอะไรคะ
2
สองอะไรคะ
2
หลักพันนะคะหลักพันค่ะหลักพัน
อ่านไม่เป็น
พันไง สองอะไร
2,000
เออเก่งมาก
แม่
แบบ ใช่
ใบหน้ายา ใบหน้ายา
ขอบคุณ5 นาที5 นาทีค่ะ
นาติอันนี้คนละคำจะได้
ได้ค่ะ ได้
เบอร์นี่
ได้ค่ะ
เอาก่อนนะ วิจิ
คำหนึ่งค่ะคำหนึ่งไปเลยคำหนึ่งแม่ลุกเลยลุกเลยจริง ได้ลองอันนี้ก่อนลองก่อนเราต้องลองดูเห็นไหมอร่อยอร่อยไม่ใช่เพราะสีขาวเลยดูลองกัด
อืม
เห็นไหมอร่อยเพราะอันนี้เลยหนึ่ง
อืม มันต้องกินก่อน
นี่ มะละกอ อร่อยค่ะเห็นปะ
ทำมาแล้ว
ชอบเลย
ไม่ชอบ
แตงโม นี่มีแตงโมด้วยลูกมีสับปะรด อ่ะแล้วลาพี่ๆค่ะไปแล้วนี่แม่ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วลูก ขอบคุณค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วลูก ไปเลยไปเล่นก่อนไปแล้วไปวิ่งจับเลย ไปค่ะ
พ่อไปแล้ว
ไปเถอะไปเลยไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่ด้วยกัน แม่อย่าลืมนะเนี่ย
ไปแล้วเขาบอกให้รอ
อาจจะอย่าลืมนะเนี่ย
อืม ไปแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้วค่ะแม่
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอจิบน้ำนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ แม่
แป๊บเดียว จะติดคอแล้วเนี่ยรีบ
วิจิวิจิวิจิ น้องรู้จักพ่อลูก น้องรู้จักพ่อ
อะดีมาก ใจเย็นนะลูกทำดาวใจเย็น
โอ้
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่ะลองดูลองดูมาหายใจเข้าลึกๆหายใจหายใจลูกหายใจหายใจเข้าลึก
นี่ปล่อยเลยอดจับเลยเมื่อกี้เพิ่งมา
หายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆอ่ะ หายใจออกช้าๆเออใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปีแรก
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
วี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 เบาๆนะลูกเบาๆนะ เบาๆนะคะ มีหยุดด้วยมีหยุดด้วย
สบายใจอิ่ม หายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆให้พี่อ้อยดูดกาแฟชื่นใจก่อนแป๊บเดียว
พี่จีคะ
พี่อ้อย ดื่มกาแฟไปก่อน ให้พี่อ้อยดูดกาแฟก่อน ใจเย็น แม่ปล่อยแล้วหัวทิ่มเลยนะ
โอ้ยน่าบีเอ้ย
หายใจเข้าลึกๆนี่ลองทำดูลองทำดูครั้งหนึ่ง ไป ปาปาปาไปไปหายใจเข้า
เราลืมอะไรนะมีเค้กสิ
หายใจออก
โดนมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราโดนพอดี
หายใจเข้าลึกๆอ่ะ ไป ลาพี่ๆเขาก่อนมาทุจ้าทุจ้าครั้งหนึ่งเราไปละ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันแม่ ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ๆเขาก่อนลูกโอเคปะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
อะไรคะ
แม่มีเหรียญไหม
แม่มีอะไรนะคะ
มีเหรียญไหม
ไม่มีค่ะ
ทำไมพี่มีเหรียญไหม
ถ้ามีแบงค์20อยู่ได้
ถ้าหนู วันนี้อ่ะ
แม่ต้องไปกดเงินอ่ะพี่จิ แต่ขึ้นไปข้างบนมันโอนได้ไง ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก็ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง
20 50และ100
อ่ะให้พี่อ้อยออกก่อนแล้วค่อยจ่ายคืนพี่อ้อย
ยังไงอะคะ หมุนอีกทีคะ
ใช่เหรอคะ หุ่นอีกไหมอ่ะ
หมุนเยอะๆเยอะๆ อ้าวมันต้องยังไง มันต้องคีบตุ๊กตาก่อน
อ่ะอันนี้ 100 บาทค่ะเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ไหม
เมื่อกี้พี่อ้อยจะ
20เอาอีกเหรอ
ใช่ค่ะโห
100 บาท
แพงไปไหมอ่ะลูก
โอ้แพงไป มันหยอดไปแล้วไม่ติ
เนี่ย
อ่ะ
ไม่
100แน่สแกนได้
เอ้ย อ่า
เมื่อกี้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ
20
20เดี๋ยวแม่สแกนทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ